เอาละก็สวัสดีด้วยนะครับผมมาต่อกับ Channel pepperz นะครับแต่วันนี้ฮะไม่ได้มี mycareer เนื้อเรื่องอะไรฮะวันนี้มาทำคลิปพิเศษนะครับผมก็คือ วิธีปั่น VC นั่นเองนะฮะเป็นวิธีของผมเองนะคือมันก็เป็นวิธีที่เอาจริงมันก็เอามาจากภาคที่แล้วแหละแล้วผมเอามาดัดแปลงนิดหน่อยเอามาใช้ของผมเองบอกก่อนเลยฮะวิธีนี้ตอน set up เนี่ยใช้เวลาสักพักเลยในการเล่นนะแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยแม่งสบายแล้วคือแบบสิบห้านาทีมันได้ หนึ่งพันห้าร้อย VC อะชิลอะคือปั่นเงินชิลอะก็เดี๋ยวมีบอก time stamp ใน description นะผมถ้าใครจะข้ามไปหัวข้ออะไรก็กดไปตรงนั้นได้เลยนะไม่ต้องเสียเวลาดูจบคลิปก็ได้ถ้าใครต้องการแค่แบบใครมีอะไรที่รู้อยู่แล้วนะผมก็ข้ามไปได้เลยนะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าวิธีหลักนะครับผมมาที่วิธีแบบเบื้องต้นแบบพื้นฐานก่อนเลยนะฮะที่เราจะได้ตังค์จากเกมนี้ใน mycareer นะครับผมก่อนอื่นเลยฮะก็คือหมุนวงล้อประจำวันนะครับผมหรือ Daily Daily อะไรวะ Daily Spin มั้งถ้าใครยังไม่รู้นะว่าหมุนวงล้อได้ที่ไหนนะครับผมไปที่ลิฟต์นะฮะจากนั้นนะครับผมไปที่ชั้นสิบสี่นะฮะแล้วกดไปที่ game room นะครับผมโดยวงล้อเนี่ยจะหมุนได้ทุกวันนะฮะนี่ฮะแล้วก็หมุนวงล้อนะครับผมความแรงของการกดไม่มีผลนะมันก็สุ่มอยู่ดีแต่ถ้าใครอยากจะมานั่งคำนวณดูว่ามันจะไปลงจุดไหนก็อันนี้ก็แล้วแต่เลยผมคงไม่ขนาดนั้นนะ <laughs> โอเคแต่ก็มันเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้ทุกอย่างนะหรือจะเป็นของหรือจะเป็น VC แต่ถ้าได้ VC จะดีมากจะได้ประมาณพันหนึ่งอะประมาณโดยประมาณนะอันนี้ผมได้ Gatorade เป็นบูทโอ เคนะวิธีต่อไปนะฮะก็คือการเล่นเกมโหมดใน mycareer ได้แหละครับผมไม่ว่าจะเป็น NBA หรือ Park นะฮะอันนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ NBA ถ้าเราอยู่ในซีซั่นแรกนะฮะเราจะได้เนี่ยขั้นต่ำเนี่ยห้าร้อย up นะครับผมหรือจะไปเล่น Park นะแต่บอกเลยว่า Park ได้เงินน้อยนะครับผมถ้าจะเล่นปั่นเงินเล่นใน NBA นะผมอย่าไปเล่นใน Park นะส่วนอีกวิธีหนึ่งสำหรับเบิ่มๆคือลือคือลือนะฮะ AnteUp ไม่รู้อ่านนี้ป่ะ AnteUp AnteUp ถ้าใครยังไม่เคยมาหรือยังไม่รู้มันคืออะไรนะมันคือสถานที่ที่คุณสามารถหาเพื่อนหรือไม่ว่าจะหาคนในเนี้ยเล่น สามสาม หรือ สองสอง กันนะครับผมไม่ไม่ชัวร์มีห้าป่ะนะแล้วคนอย่างที่เห็นนะมันก็จะมีเงินลอยขึ้นมาตรงนี้ สองพันห้าร้อย นี่คือเงินที่ต้องลงนะแล้วถ้าเราชนะเราก็จะได้คูณสองจากนั้นนะอย่าง สองพันห้าร้อย เนี้ยเราต้องเสียตังค์ไปนะเราลงไป สองพันห้าร้อย แล้วเราไปเล่นถ้าเราชนะเนี่ยเราก็จะได้ ห้าพัน แต่ถ้าเราแพ้เราก็เสียไปเลยก็คือวิธีนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อคุณมีตัวที่โคตรโหดและก็มีทีมควรต้องมีทีมเพื่อนที่แบบรู้จักกันเล่นนะนี่หนึ่งหนึ่งก็มีนะครับผมก็ได้มากเสียมากนะครับผมโอเค เราไปเราจะไปที่สปอนเซอร์นะครับผมเวลาเราเล่นเกมใน NBA เนี่ยนะฮะใน mycareer เนี่ยนะครับผมเราจะได้ต่อสัญญาอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะซึ่งมันจะอยู่ในเมนูนี้เรามาที่ Location นะเราไปที่ Endorsement แล้วจะมีพวกสปอนเซอร์นะครับผมแล้วเวลาที่เราเล่นจบแต่ละเกมเนี่ยบางทีมันจะขึ้นจดหมายมาว่าคุณได้ไปเข้าร่วมอีเวนต์นี้แล้วนะให้ไปรับเงินที่ Purser's Desk ซึ่งมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ชั้นสี่นะฮะอยู่ในล็อบบี้ครับผมนี่ฮะเราเกิดมาที่ล็อบบี้นะผมแล้วเดินตรงมาเลี้ยวขวานิดๆนะนี่เลยฮะ Purser's Office นะครับผมมาตรงนี้ฮะถ้าเรามีให้ขึ้นรับมันก็จะขึ้นเนี่ยเห็นตรงข้างล่างจอนี้นะ Collect Endorsement Check นะผมก็กด A ไปนะฮะ เรารอแป๊บหนึ่งมันจะขึ้นเงินตรงซ้ายล่างนี่นะครับผม ห้าพันสามร้อย มันจะแล้วแต่ที่เราเซ็นสัญญานะ ซึ่งเริ่มมามันก็จะไม่ได้เยอะแล้วมันจะได้เยอะขึ้นเรื่อยๆเวลาเราเนี่ยเราถึง limit แฟนเนี่ยอย่างเนี้ยถ้าผมถึง สาม ล้านเนี่ยผมก็จะได้ต่อสัญญาใหม่กับ Hyperlight โอเค จบพื้นฐาน NBA ละมาที่วิธีหลักเราดีกว่าฮะ เดี๋ยวเกริ่นคร่าวๆก่อนวิธีเราคืออะไรบ้างนะ สร้างตัวรองขึ้นมา ถ้าใครมีตัวหลักอยู่แล้วนะ สร้างตัวรองขึ้นมา เอาแบบ สาม แต้มแบบ shooter เน้นๆเลยแบบคือลือเลยกดข้ามมหาลัยอะ skip ไปที่ NBA เลยอะถ้าเรา skip เนี่ยเราจะเลือกไปทีมไหนก็ได้อะเพราะฉะนั้นเลือกทีมที่โหดที่สุดที่คิดว่าจะได้แชมป์อะพอเราเลือกทีมมันโหดแล้วนะผมเราเล่นให้ได้เป็นตัวจริง ถ้าคุณเป็นตัวจริงปุ๊บเนี่ยคุณจะสามารถกดข้ามซีซั่นได้นะผมก็คือเราข้ามจนจบซีซั่นเลยนะพอมาเพลย์ออฟอะเราเล่นเพลย์ออฟจนคว้าแชมป์ให้ได้เราต้องคว้าแชมป์ให้ได้แล้วเราเป็นแบบคนทำแต้มแบบโหดเลยซึ่งอันนี้ไม่ยากเดี๋ยวบอกอีกที แล้วจากนั้นเนี่ยพอเราได้แชมป์นะผมเราจะได้ต่อสัญญาที่ได้แบบ max contract หรือก็คือ หนึ่งพัน VC อันนี้คือสูงสุดที่เป็นไปได้แล้วในการต่อสัญญา ต่อจากนี้ก็เดี๋ยวจะมีตัวเลือกให้เลือกว่าคุณอยากจะปั่นเงินแบบไหนนะครับผมโอเค เอาแล้วมาเริ่มกันเลยนะครับผมขั้นแรกฮะสร้างตัว shooter สามแต้มอย่างที่บอกไปนะครับผมแต่จะมี สอง ตัวเลือกให้เลือกนะครับผมว่าจะเลือกแบบไหนนะวิธีแรกฮะจะเล่นเองแบบมีเวลาเล่นอ่ะกดเล่นตลอดอ่ะหรือคุณไม่มีเวลาเล่นคุณต้องการที่จะปล่อย เอ เอฟ เค นะครับผมเพื่อที่จะไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยมี สอง ตัวเลือกซึ่ง สอง ตัวเลือกนี้จะได้เงินต่างกันนะครับผมเฉลี่ยง่ายๆเลยนะหนึ่งชั่วโมงเนี่ยถ้า เอ เอฟ เค เนี่ยได้ สองพัน VC แต่ หนึ่ง ชั่วโมง ถ้ามีเวลาเล่นเล่นเองเนี่ยได้ หกพัน สองพัน กับ หกพัน นี่ห่างกัน สี่พัน เลยนะเว้ยนั่นแหละก็คือเลือกเอาแต่เราสร้างตำแหน่งไหนก็ได้เดี๋ยวเราไปเลือกวิธีเล่นก็คือแล้วแต่เราอีกทีนึงแต่ว่าถ้าแนะนำถ้าเราจะทำมาไหนมากกว่าก็ให้เลือกตำแหน่งนั้น ก็คืออันดับแรกถ้ามีเวลาเล่นเลือก point guard ฮะเพราะจะขอบอลได้ง่ายครับตั้งแต่แบบแรกๆเลยก็คือเราฝั่งโน้นยิงลงเงี้ยทีมก็ต้องส่งให้เราก่อนเพราะเราเป็น point guard ส่วนอีกตัวเลือกนึงไม่มีเวลาเล่นก็คือปล่อย เอ เอฟ เค ปล่อยจอไปนะครับผมเลือก small forward ฮะเพื่อที่เวลา เอ เอฟ เค เนี่ยเวลาที่ฝั่งโน้นยิงลงเนี่ยถ้าคุณเป็น point guard เนี่ยคุณก็ต้องได้บอลตอนเริ่มคนได้ถือบอลคนแรกแต่ปัญหาคือเรายืนนิ่ง แล้วเราจะโดนฟาวล์ข้ามเส้นหลังเกินกี่วิแปดวิมั้งนะครับผมแล้วมันจะเสียเวลาเหี้ยๆเลยบอกเลยว่าเสียเวลามาก ถ้าแนะนำได้ก็เลือก small forward แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ small forward เนี่ยจะใช้เงินอัพค่า stat สามแต้มเนี่ยเยอะกว่า point guard หรือ shooting guard นะครับผมถ้าเป็นไปได้ก็เลือก point guard ถ้ามีเวลาเล่นเอาให้ max สามแต้มเนี่ยเอาจริงแค่ แปดสิบ ก็พอผมบอกเลย เจ็ดสิบห้า ก็ยังพอ เจ็ดสิบ ก็ยังพอเลยซ้ำอันนี้จริงๆแต่ว่าถ้าเอาชัวร์ก็ แปดสิบ เราจะอัพอะไรก็ได้ขอให้สามแต้มเนี่ยไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ แล้วก็ให้ได้แบสสัก สิบเก้า ยี่สิบ ก็ประมาณนี้ ส่วน take over ส่วนสูงอะไรก็ body shape แล้วแต่เลยฮะอะไรก็ได้ไม่มีผลกับเกมนะครับผมส่วนสูงนะถ้าเป็น small forward ก็หกหกนะครับผมแต่เราจะสร้าง point guard นะผมก็เอาสัก หกสาม หกสี่ก็แล้วแต่นะครับผมไม่ค่อยมีผลอะไรมาก แต่ก็อย่าเตี้ยเกินขนาดแบบ ห้า ฟุตเลยอะไรเงี้ยน้ำหนักเราเอาน้อยสุดนะเพื่อที่เราจะได้ speed มากที่สุดความยาวของแขนนะฮะอันนี้ต้องเลือกสั้นที่สุดนะฮะยิ่งเลือกสั้นสุดมันจะเพิ่ม stat สามแต้มอย่างที่เห็นนะครับผม take over แนะนำให้เลือกเป็น spot up shooter เพราะว่าเราจะยิง สาม แบบยืนยิงอ่ะเราไม่ได้แบบเล่นเล่นเล่นเเลี้ยงยิงนะผมเราแบบจับอะแล้วชูตก็แนะนำว่าให้เลือก Spot Up Shooter นะครับผมมาดูที่ test build ฮะคือเป้าหมายของเราเนี่ยคือเราต้องได้แบดสามแต้มให้ได้เร็วที่สุด ซึ่งอันแรกต้องเอาเนี่ยนี่ฮะ Limitless Spot Up นะครับผมเราเอาให้สักเงินหรือทองเพราะเราไม่ได้ชูตไกลเราไม่ได้ชูตไกลจากสามแต้มขนาดนั้นพอได้ปุ๊บคุณต้องเอาอันนี้ Hot Zone Hunter ครับผมอันนี้สำคัญมากๆนะครับผมก็คือมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการยิงลงในที่ที่โซนที่เรา hot ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายทีว่า hot zone คืออะไรถ้าใครยังไม่รู้แค่นี้เอาจริงแม่งพอเลยเว้ยแต่ถ้าพอเรื่อยๆก็ถ้าแนะนำเอา Dead Eye นะครับผมลดเวลาคนกันต่อหน้าเนี่ยมันจะลดโอกาสที่แบบกันใกล้นะครับผม Set Shooter นะครับผมมันก็จะเพิ่มโอกาสยิงลง ถ้าคุณแบบยืนชูดอะแบบหยุดยืนชูดอะก็ตามนี้เนี่ยแหละแบบที่จำเป็นนะครับผมแค่นี้แหละโอเคเราสร้างตัวเสร็จแล้วไปเริ่ม MyCareer เลยครับผม skip เนื้อเรื่องก่อนเข้า NBA ด้วยนะครับผมจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกทีมที่เล่นนะครับผมถ้าเป็น point guard ก็ก็ผมก็เลือกเลเกอร์แล้วกันมันชัวร์กว่านะถ้ามีตังค์อยู่แล้วก็เอาเงินไปอัพสามแต้มให้ได้เจ็ดสิบอะแค่เจ็ดสิบพอก่อนก็ได้หรือถ้ามีตังค์มากกว่านั้นอีกจะลงทุนเลยก็ได้นะเจ็ดสิบห้าหรือแปดสิบเลยก็ได้นะผมแต่ไม่ต้องเกินแปดสิบแล้วแม่งเปลืองตังค์แล้วนะผมถ้าอยากอัพอะไรค่อยอัพแต่ผมบอกเลยไม่ต้องไปอัพก็ได้ตัวนี้คือเอามาชูตล้วนๆนะ get ปะแต่ถ้าแบบคุณอารมณ์เสียเวลาเลี้ยงบอลแล้วมันแบบเนี้ยก็ถ้ามีเงินเยอะแล้วก็ค่อยมาอัพ ball handling หน่อยนะครับผมเพราะมันก็จะน่าโมโหนิดนึงอะนะครับผมเราต้องมาดูที่ setting ก่อนนะครับผมอันนี้สำคัญนะ setting อะถามว่าเอ้ยอัพแค่เจ็ดสิบ แปดสิบจะพอหรอเพราะว่าเราเล่นในเกมโหมดที่ง่ายที่สุดนะผมก็คือ Pro นั่นเองนะเราไม่ต้องไปเล่น Hall of Fame นะเพราะว่าเงินแทบไม่ต่างกันมากคือมันได้คูณ หนึ่งจุดหก ก็จริงไงแต่มันผมบอกตรงไม่ต่างกันมากแล้ว Hall of Fame เนี่ยมันจะยิงได้แบบลงแบบเยอะๆแล้วก็ระยะเวลาแต่ละ quarter เนี่ยห้านาทีพอซึ่งห้านาทีมันคุ้มกว่ามันเร็วกว่าเพราะว่าเราเล่นแค่สิบห้านาทีสิบห้านาทีต่อเกมเราได้พันห้ากว่าคิดดูแล้วกันแล้วตอนแรกเนี่ยมันจะใช้เวลานานกว่าจะ set up อะไรเสร็จเนี่ยแนะนำว่าห้านาทีเหอะมันเสียเวลาจริงๆช่วงนี้โอเคตั้งค่าเรียบร้อยก่อนที่เราจะไปเล่นสักเกมนึงนะฮะมาดูที่ตรงนี้ก่อนอันนี้สำคัญนะก็คือท่าชูตของเรานั่นเองนะครับผมแล้วท่าชูตเนี่ยอันนี้แล้วแต่คนนะแต่สำหรับผมนะผมจะเลือกท่าชูตที่เร็วที่สุดนะผมก็คือเคอรี่นั่นเองครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะแต่ปัญหาคือเราจะไม่ใช่เคอรี่ธรรมดาเราจะเป็นเคอรี่ที่เร็วกว่าเคอรี่ก็คือเราไปที่ไอ้ Jump Shot Creator นะครับผมไปสร้างของเคอรี่มานะครับแต่ตอนสุดท้ายเนี่ยเราตรง release speed เราจะเพิ่ม speed ให้มันอีกซึ่งมันจะไวมากมันจะปล่อยปล่อยบอลไวนะครับผมทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยประกบเราค่อนข้างไม่ทันพูดงี้ดีกว่าแล้วแม่งจะโคตรได้เปรียบเราไปเริ่มสักเกมกันเลยดีกว่าเราจะมาสอนสูตรยิงนั่นเองนะผมอันนี้ต้องใช้เลยวิธีนี้จะทำไม่สำเร็จเลยนะถ้าเราไม่ใช้อันนี้ซึ่งไอ้สูตรเนี้ยก็คือสูตรยิงสามแต้มเอาไว้ปั่นแบดเลยถ้าใครเคยดูพวก YouTube แบบว่าสอนปั่นแบดเนี่ยมันคือวิธีนี้เลยแต่ผมเอามาใช้ในการปั่น VC นะครับผมโอเควิธีของเรานะได้บอลมานะครับผมกดที่ แอล บี นะฮะมาที่ตรงมุมกด Quick Acceleration Fake ทีหนึ่งถ้านี้ขามันเป็นฝั่งนี้เราแจ๊บมาทางนี้ได้แล้วเราชูด ปุ๊บแค่นี้เองนะผมจะลงไม่ลงก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับเรากะจังหวะด้วยนะครับผมมา Quick Accel เหมือนเดิมอะคลิก นี่อันนี้ขาหลักยังเป็นซ้ายอยู่เราแจ๊บไปทางนี้ได้แล้วเราชูด อันนี้ผมกดเร็วไปอ้อมเนี่ยไม่ยากเลยมาฮะอ่ะผมมาฝั่งนี้อีกแล้วผมชอบชินกับฝั่งนี้ด้วยอ่ะตีเราติดเราก็ขอใหม่นะคือถ้าเราทำอะไรพลาดเนี่ยเราเราส่งให้เพื่อนแล้วเราขอใหม่ เราให้มันอยู่ตรงติดเส้นพอดีนะอย่าให้มันห่างมากนี่ฮะเราแจ๊บทางนี้ได้เพราะขาหลักเราเป็นขวา ชูด จบ เราควรมาอยู่ตรงมุมมุมนี้เพื่อที่จะเนี่ยเห็นตัวขวาไหมให้มันออกไป เนี่ยแจ๊บชูด จบ ลงไม่ลงแล้วแต่ไม่เป็นไรฮะไม่ลงก็ไม่เป็นไรฮะอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสกับมันชูดชูดไปนะครับผมพยายามปล่อยให้มันเขียวอะมันเขียวได้มันเป็นความง่ายระดับโปรอะมันทำได้ถ้าเรากด Quick Acceleration ตัวนั้นจะออกนี่ฮะถ้าเป็นขานี้เราต้องแจ๊บให้มันดันออก get ป่ะ แต่เนี้ยลืมดูว่าหมดเวลาอ่ะมาฝั่งนี้บ้างนะผมนี่เราต้องไปอยู่มุมเพื่อที่เวลาเรากด Quick Acceleration เนี่ยมันจะออกไปให้หมดนะครับผม นี่ฮะ เจ็ดสิบก็พอแล้วไม่ต้องถึงไหนเลยเอาจริงเอาจริงถ้าเรามากดแถวเนี้ย สังเกตป่ะว่านี่ฮะมันไม่ไปหมด แล้วเนี่ยพอเรายืนสักพักเนี่ยนี่ฮะมันจะมาขอบอลเว้ยนี่นี่นี่มันจะทำให้ตัวกันแม่งโคตรเยอะโคตรรกแล้วมันจะยิงยากขึ้นเพราะฉะนั้นนะเรากดให้มันอยู่ตรงมุมนี้ มันจะถอยไปหมดนี่ฮะถ้าเป็นแจ๊บแบบเนี้ย มันจะไม่ค่อยถอยออกไปแต่เราก็ชูอยู่ดีฮะ <laughs> แต่ก็ต้องดูจังหวะด้วยนะแต่มันจะมีจังหวะที่แบบมันแบบชิดเลยแบบประกบแบบแน่นแน่นเอียดอะถ้างั้นไม่ต้องชูดอย่าฝืนนะครับผมส่งให้เพื่อนแล้วขอใหม่อีกรอบแล้วทำเซตเดิมใหม่อีกรอบหนึ่งโดยประมาณแล้วประมาณเกมที่เจ็ดเกมที่แปดก็ได้ตัวจริงแล้วถ้าเราเล่นดีนะ ประมาณอ่ะอ่ะสิบเกมอะผมตีให้สิบเกมคือเป้าหมายเราเนี่ยคือเราต้องยิงสามแต้มให้ได้มากที่สุดก็คือเพื่อปั่นแต้มด้วยแหละให้เราได้เป็นตัวจริงเร็วขึ้นแล้วพอตอนหลังอ่ะที่เราได้สัญญา max contract แล้วอ่ะเราจะเอามาใช้เพื่อเราต้องยิงสามแต้มให้ได้เยอะที่สุดก็คือทำแต้มให้ทีมมากที่สุดอ่ะเพื่อให้ทีมเราเนี่ยนำฝั่งตรงข้ามเกินยี่สิบห้าแต้มหลังจากครึ่งแรกเราจะสามารถ skip เกมนั้นได้แล้วมันจะโคตรประหยัดเวลาคือจากที่แบบถ้าเฉลี่ยถ้าเล่นเต็มเกมอ่ะสิบห้านาทีใช่ไหมถ้าเราเล่นแบบโปรห้านาทีนะครับผมแต่ว่าถ้าเราโชคดีจริงๆเนี่ยเราแบบมือขึ้นอยู่บู๊บู๊รัวๆแล้วมันเกินยี่สิบห้าแต้มตั้งแต่แรกๆอ่ะผมบอกเลยสิบนาทีแม่งจบเกมนึงเลยเว้ยคือถึงบอกว่าอันนี้คือแค่แบบเฉลี่ยอย่างมากสิบห้านาทีแต่คือมันเร็วได้กว่านี้อีกไงมันตามันสิบนาทีแม่งก็จบเกมนึงแล้วอ่ะคือเพราะว่าเราสามารถ skip ได้เนี่ยแล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปทั้งเกมอ่ะนะครับผมช่วงแรกมันก็ต้องทำทั้งเกมนะเรายัง skip อะไรไม่ได้เพราะว่ามันจะให้ลงนิดเดียวแหละเราทำทั้งเกมไปเรื่อยจนกว่าจะได้ตัวจริงนะครับผมเนี่ยจบเนี่ยอันนี้คือผลงานสองเกมแรกนี่ขนาดแบบ stat เจ็ดสิบเพิ่งเริ่มเลยอ่ะนะครับผมมันก็ได้ขนาดนี้ผมบอกมันมันง่ายฮะแต่ก็ต้องไปฝึกเรื่องชูตให้กะเวลาให้ถูกแค่นั้นเองเราเล่นไปอย่างเงี้ยจนเราเป็นตัวจริงมันจะมี cutscene ที่เรามานั่งอยู่กับอีอีอีหัวล้านเนี่ยนะครับผมแล้วก็เย่เย่เย่อะไรเนี่ยแล้วเราไปเช็คเราไปที่ตรงนี้เมนู play next game นะครับผมแล้วไปที่ my minute นะฮะถ้าเราอยู่ในชื่อรายชื่อตัวจริงตรงเนี้ยเนี่ยห้าตัวแรกเนี่ยที่เป็น position ที่ไม่ใช่ตัวเลขเนี่ยโอเคฮะเราได้เป็นตัวจริงแล้วเรียบร้อยจากนั้นเนี่ยไปเลยฮะไปที่ play next game อีกรอบแล้วเราเลื่อนไปที่ขวาสุดของตารางเกมฮะแล้วก็กดซิมเลยฮะไปจนจบเลยฮะเราไม่ต้องสนแล้วครับผมคือถ้าคุณเล่นมาถึงตัวจริงได้เนี่ยผมว่าต้องต้องได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับผมหวังว่านะแต่ถ้ารู้สึกว่ายังไม่ค่อยแม่นยังทำแต้มไม่ได้เยอะถ้าเราได้ตัวจริงไปแล้วเนี่ยก็เล่นไปก่อนให้ชินก่อนแล้วเราค่อยข้ามไป play off เพราะ play off เนี่ยเราห้ามพลาดนะครับผมถ้าพลาดนี่คือวิธีนี้คือจบเลยคุณเสียเวลาเพราะผมเสียเวลามาแล้วนะครับผม นะพอเรามาถึง Play Off เนี่ยเราต้องเล่น Play Off เล่นให้ได้คว้าแชมป์แล้วเราต้องเป็นแบบตัวแบบตัวโหดเพื่อที่เวลาไปต่อสัญญาใหม่เนี่ยเขาจะได้ให้เงินเราเยอะนะครับผมแค่นั้นเองนะตอนแรกเนี่ยผมอยากจะลองดูว่าเออถ้าเราไม่เล่นใน Play Off เนี่ยถ้าเราผมแบบผมโทรเกมไปเลยอ่ะแบบให้มันตกรอบเนี่ยรอบแรกเนี่ยจะเป็นยังไงสรุปคือได้เงินน้อยจ้าได้ห้าร้อยเหมือนเดิมนะซึ่งก็อย่าอย่าทำตามนะผมเพราะผมเสียเวลาเป็นวันหนึ่งอะไอ้เหี้ยในการปั่นตัวเนี้ยนะครับผมผมก็เลยเปลี่ยนสร้างตัวใหม่แม่งเลย <laughs> พอได้แชมป์ปุ๊บมันก็จะเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ฮะซีซั่นใหม่ฮะเราก็จะเป็น free agent ครับผมเราจะสามารถเลือกได้ว่าจะต่อสัญญากับทีมเดิมหรือจะหาที่อื่นซึ่งเราต้องเลือกหาที่อื่นนะครับผมคือเราถึงเราเลือกหาที่อื่นเนี่ยแต่ทีมที่เราอยู่ทีมเดิมเนี่ยมันก็จะมาเสนอเราอยู่ดีไม่ต้องห่วงนะอย่าไปกดทีมเดิมนะเพราะเผื่อเราได้สัญญาที่น้อยแล้วมันจะไม่มีตัวเลือกนะครับผมโอเคเราพอเราเลือกปุ๊บเราดูอันที่มันได้ หนึ่งพัน นะเฉพาะ หนึ่งพัน เลยนะเพราะว่านี่คือ max สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วนะตอนนี้นะผมนะซีซั่นสองนะแนะนำว่าสี่ปีก็จะดีมากถ้ามันขึ้นมาสี่ปีอยู่แล้วเราก็ตกลงไปเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะอย่าไปต่ออะไรมันเยอะเพราะมันผมเคยเรื่องมากลองต่อไปเยอะแล้วมันว่าวนะครับผมมันเสียไปเลยคือทีมนั้นคือเสียไปเลยเสียโอกาสไปเลยนะครับผมถ้าได้สี่ปีจะดีมากเพราะเราจะล็อกไปเลยว่าโอเคสี่ปีต่อจากนี้เนี่ยเราจะเล่นเฮียไงก็ได้เราได้พันหนึ่ง up แน่ๆนะครับผมซึ่งอันนี้แหละมันจะเป็นแบบหลักประกันเลยนะครับผมว่าเราสบายแล้วนะเรียบร้อยฮะพอเราเลือกเยเรียบร้อยฮะถ้าจากภาคเก่าเนี่ยวิธีที่ผมทำเนี่ยจากภาคเก่านะผมสามารถ เอ เอฟ เค ได้เลยเว้ยโดยที่มันจะมีเรื่องนาทีครับผมซึ่งนาทีเนี่ยถ้าเราเล่นไประดับหนึ่งเนี่ยทีมมันจะให้เราสามารถปรับนาทีในการลงเล่นได้ฮะซึ่งถ้าคุณต้องการที่จะ เอ เอฟ เค เนี่ยผมแนะนำว่าคนเล่นแบบจริงจังไปก่อนเพื่อจนกว่าที่คุณจะได้ปรับนาทีฮะพอเราได้ปรับนาทีเดี๋ยวมันจะมีจดหมายขึ้นมานะผมพอได้ปรับนาทีเนี่ยคุณปรับของตัวเองเนี่ยลงไปให้ต่ำที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ถ้าจะไม่ผิดน่าจะปรับได้แค่ถึงยี่สิบสี่นะพอได้ยี่สิบสี่นาทีปุ๊บเนี่ยคุณก็ เอ เอฟ เค ได้เลยฮะถ้าแนะนำนะ เอ เอฟ เค แต่แรกเนี่ยนาทีไม่ลดนะผมคือจากภาคก่อนเนี่ยถ้าเราเล่นยิ่งเฮียเนี่ยนาทีก็จะลดลงเรื่อยๆจนน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะถ้าจะไม่ผิดคือห้านาทีเลยมั้งปั่นเงินแบบโคตรชิลแต่ภาคนี้ทำไม่ได้แล้วนะผมภาคนี้คือที่ผมลองมาเนี่ยเสียเวลามาสักพักใหญ่เนี่ยก็คือเราจะโทรเกมแล้วนาทีมันจะไม่ลดเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นไปก่อนถ้าใครไม่มีเวลาแล้วก็ เอ เอฟ เค แต่ตอนแรกเลยไม่มีปัญหาแต่มันจะนานนิดนึงนะผมผมแนะนำว่าเล่นแบบจริงจังไปก่อนจนกว่าเราจะได้ปรับนาทีได้แล้วเราปรับให้น้อยที่สุดแล้วเราค่อยเป็น เอ เอฟ เค อย่างที่เห็นนะครับผมผมมีแบบ proof มาให้เรียบร้อยซึ่งเฉลี่ยก็คือยี่สิบห้านาทีเนี่ยมันจะได้ล็อกที่ หนึ่งพันหนึ่ง วี ซี นะถ้าปล่อยแล้วเนี่ยยังไงก็มันก็จะได้ teammate เกรด F อยู่แล้วเพราะเราไม่ได้ทำเฮียอะไรเลยนะคือเรายืนเฉยๆเลยนะครับผมมันจะได้ หนึ่งพันหนึ่ง วี ซี นะฮะยี่สิบห้านาทีนะแต่ถ้าวิธีที่เรามีเวลาเล่นเราเล่นสามแต้มเนี่ยก็คือเล่นแบบเดิมเลยฮะเราสามแต้มแต่พอมาซีซั่นนี้แล้วเนี่ยแล้วพอเราเห็นแล้วเนี่ยนะฮะว่าทีมเราเนี่ยนำฝั่งตรงข้ามเนี่ยเกินยี่สิบห้าแต้มแล้วหลังจากครึ่งหลังนะก็คือคอสามกับคอสี่เนี่ยหรือหรือจะเป็นนำยี่สิบแต้มก็ได้แต่จะได้เฉพาะตอนที่ quarter สี่เนี่ยเหลือแค่สองนาทีสามารถ skip ได้นะถ้าแต้มมันเกินยี่สิบอยู่ยังไม่ได้ลองนะว่าหรือสิบหรือสิบห้าก็ได้เหมือนกันแต่ผมจำได้ว่าโอเคที่ลองแล้วได้เนี่ยคือยี่สิบแต้มแค่นี้เองนะครับถ้าเราเล่นเองเนี่ยสิบห้านาทีได้ หนึ่งพันห้าร้อย วี ซี นะฮะนี่คือเฉลี่ย สองสาม เกมที่ผ่านมาเนี่ยนะผมว่าได้เท่าไหร่เราใช้เวลาเท่าไหร่ก็คือประมาณเนี้ยสิบห้านาทีได้ หนึ่งพันห้าร้อย วี ซี เนี่ยแค่นี้เลยครับวิธีของผมนะผมก็คือปั่นเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนตอนเนี้ยผมมีตังรออัพตัวหลักจนแบบตันแล้วนะผมแต่ตอนนี้ตัวหลักมันตันไม่ได้เพราะว่า My Point ยังยังไม่ตันนะครับผมตอนนี้ก็คือมี VC เนี่ยพร้อมแล้วเหลือแค่เราต้องปั่น My Point นะครับผมแค่นี้ถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเราก็เล่นไปเรื่อยๆเลยฮะมันก็ได้ สิบห้าที พันห้า วี ซี ปั่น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 ไปอย่างเงี้ยเงิน easy ฮะแล้วอย่าลืมฮะพอเรายิ่งเล่นเรายิ่งได้แฟนครับผมถ้าเรามีเวลาแบบเล่นกดสามแต้มรัวๆนะเราได้แฟนแบบมหาศาลเรื่อยๆฮะแล้ว endorsement โฆษณาเรามารัวๆบอกเลยว่าได้มากกว่านี้อีกเยอะเยอะมากๆนะครับผมและยิ่งตอนหลังเนี่ย endorsement เนี่ยต่อสัญญาทีเป็นหมื่นนะครับผมเนี่ยแหละฮะวิธีผมง่ายๆแค่นี้เองนะก็คือตอนหลังเนี่ยมันง่ายเพราะเราแค่กดเล่นโง่ๆสิบห้านาทีเราได้พันห้าแล้วแต่ตอน set up ก่อนที่จะมาถึงจุดเนี้ยมันจะนานคือผมไม่ได้บอกนะว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะผมคิดว่ายังไม่ใช่หรอผมว่ามันยังมีวิธีที่ดีกว่านี้นะแต่ณตอนนี้ที่ผมทำเนี่ยผมทำแบบนี้นะผมโอเคถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็เม้นต์กันมาได้นะผมก็คือผมก็ยังพยายามหาวิธีที่มันแบบมันน่าจะดีกว่านี้นะผมว่ามันก็ยังเสียเวลาในการตอนเราเริ่มเล่นนะผมพอหลังจากนั้นเนี่ย easy นะผม easy เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นด้วยนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยผมอาจจะขอพักหยุดอัพโหลดสักแป๊บหนึ่งนะผมอาจจะสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะผมอาจจะใช้เวลาในการอัพโหลดแต่ละคลิปนานหน่อยพอหลังจากต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยเดี๋ยวก็กลับมาอัพรัวๆต่อเหมือนเดิมนะผมโอเคถ้ามีอะไรจะถามก็เม้นต์กันมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม See you หน้าผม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